ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย เข้ามากับหมานนะพี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งทางไหนก่อน
ทางหม่องนั้นบนเขาอะนะ
หมานเห็ดไข่พี่น้อง
เธอ
ใช่เฮ้ย
เธอ สัญญามันแตกกระตานะ อันดอกมันนะ สัญญามันแตก
นี่จ้า เอาไหม
มันบ่ขึ้นดอกมันเลิกเธอ
โอ้ย ขามัน
มีดอกเดียวนี่ติพุ่นนะ
ดอกใหญ่
ดอกเดียวนี่บ่ คือบอกสัก 10 ดอกหลอกหลอน
จ้า จ้า เข้าป่ารอบแลงจักสิมาเด้อ
เข้าป่ารอบแลงพี่น้อง
จ้า ดอก
มาแล้วหนึ่งดอกจ้าจม
ค่อย ข่อยว่าได้กับหมาน เจ้าใส่สโลงมานั่นได้โลด
โอ้ย เออ มื้อนี้นางใส่สโลง เออ นางต้องมา
ยามใดที่เจ้าใส่สโลงเขาหาเห็ดน่ะหมาน เออ ไปไปไป พังรหัสจากนางนี่แหละ อย่า โอ้ย ดังๆ เด้อแม่เสี่ยว เห็นดอกหนึ่งก็ได้ ไปไปไปลุ้นพี่น้อง แต้มแรกผ่านไปแล้วพี่น้อง
โอ้ย บ่มุ่นบ่เฮ้ย ได้จักห้าดอก
เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว แม่นางฮ้องโอยโอยอยู่พี่น้อง ไป โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เห็นแล้วใจแล้ว บุญวาสนา กูเล่นจนจะตาย กูได้ยินเสียง
ใส่
นี่ทำไมเป็นตาโอย ถ้าจูบมันบ่เชื่อจะเบิ่งได้ก็สิหาหมู่มานี่
สอง สี่ หกดอก
บ่ทันได้เคลียร์นะพี่น้อง บ่ทันได้เคลียร์นะจ้า ก็เห็น
เอางามๆ ดู
มันเป็นตาออกคู่หมอง ได้แค่นั้น มันเข้ามันมูเดียวมันเป็นตา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 เก็บนำเดี่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย
เธอนี่บอกเธอ
เอามาจิ้มมาเก็บ
มาเก็บเด้อ มาเก็บ
จิ้มเลยไหมเธอ
เพื่อนซ้ำนี่
จะให้เบิ่งค่อยนะ
เบิ่งเขาสิเก็บ
ถ้าเก่งห้องตาสีเจ็บมันยังมีอยู่เนาะ
เก็บแล้วนะพี่น้อง
จ้า เก็บแล้ว
ให้แล้วจะมานจ้าหกดอก
พี่น้อง โอ้
ซ้ำนี่บ่
ซ้ำนี้
อู้ เจ็ดผู้เด้นี่ดอกหนึ่ง
เออ
แปดผู้เฮ้ย
จักดอก
แถมให้ 90 ผู้
เออ ฮอดบ่
เออ
เออ มันจุ่มกันอยู่ มันจุ่มกันอยู่
ห้องกระพ้น
มาพี่น้อง
เฮาสิเก็บแบบ
มาราธอน
เฮ้ย แค่แม่นี่หม่องเลยๆ นี่หม่องจุ่มละแปดละ
เอาเลยนะ
แกงเนาะ
จ้า
เอาเลย เอาเลย
จ้า จ้า
หนึ่ง สอง สาม เอาเลยนะ
จ้า
โอ้ย หามึงเก็บเถินบ่
ค่อยๆ ถอนเฮ้ย
เฮ้ย ลัดลงไปใส่
เฮ้ย จะแม่นถอนยากเนาะ เห็ดก็ได้
เออ เขาเล่านี่มันออกลายได้ เขามันออกนะ ลัดลงไปใส่เห็ดเผิ่งเขา เพิ่นก็จะมารับเนาะ
จ้า
งามเด้
แคมทางเดี๋ยวนี้พี่น้อง แคมทางจ้า
เห็นมุมุอยู่
เออ
คุณน่ะเสียงงัดพี่น้อง
โอ้ย พี่น้อง มันเห็ดมันหลาย
ใครก็บ่มาอยู่เด้พี่น้องเอ้ยใครก็บ่มาจ้า
เก็บยาก หอมหอมได้ เห็ดยามนี้นะ โอ้ย ได้จัก 50 ดอกก็บ่ โอ้ย
ได้สมูหนึ่งเครื่องกระตาก็บ่
โอ้ย โอ้ย มันสักกะตา
ระวัง ระวัง ระวังเด้อนั่นตัวดำๆ นะ มันสิดาด
ใช่
ไม่สือ
นี่อยู่ในปลาย
อุ้ย ใน มันห้อยเรือ เสียม คือขึ้นต้นไม้
เอ้า งามได้อีกหน่วยหนึ่ง
ข่อยว่าเห็ดนี่มันก็ยังจุ่มใหญ่อยู่เนาะ
เอา มันคือ
เน้นๆ เลยพี่น้องจ้า เน้นเห็ดจ้า เน้นเห็ดจ้า
มันคือ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บนำเดี่ยวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เลนมันตัว
มาเรื่อยๆ เอาเอื้อยเอาน้องมานำ
มานำ จับแจว จับแจว
นะจ๊ะ
โอ้ย เนาะ คือว่าเฮาก็ส่วนแล้วก็บ่ได้ออก ขึ้นทางมาทาง
ขวัญเอ๋ยขวัญมา
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ขวัญเอ๋ยขวัญมา
น้อยตะแดง น้อยตะแดง
เนี่ย เฮียมาเลยได้แต่ค่ะ เดี๋ยวจักดอก เฮ้ย เบิ่ง สอง สี่ หก แปด 13 ดอกนะจ๊ะ
ก็บ่ได้จ้าค่ะ
จ้า
โอ้ย หมู่ละ 13 ดอกก็เป็นหมู่บ่
โอ้ย เหยียบแล้วพุ้น ดอกบางใหญ่นั่น
น้อยมันนะ มันบ่ทันออกเนาะ มาก่อมื้อนี้เนาะ โอ้ย
จ้า
จะเฮ็ดอันไข่น่ะกระดอกใหญ่
เอาเว้าอันนี้มาทำนี่บ่เฮ้ย สิออกทำนี่
เห็นแล้วพี่น้อง อุ้ยแม่
เอาแต่วันนี้นะ
ใช่
แม่นบ่หรือว่าเห็ดแต่เบอร์ เห็ดปวกขาวเว้ย เห็ดปวกขาว
โอ้ โอ้ย ดอกใหญ่ลีลอ อุ้ย
ห้าดอก
เฮ้ย หาว่าเด้อ หา สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 10 ดอก
เออ
มันจูมบ่เฮ้ย
บ้าแล้ว
เห็ดปวกขาวแต่วันนี้นะ
เห็ดปวกขาว
โอ้ย ยุงก็ยังลายใช่ปะ
อีหยังคือออกนะ ไม่แต่หมู่น้อย
คืออยากเฒ่าได้เนาะ
โอ้ บ่มีหานบ่นี่
เออ เห็ดขาวเนาะ
พี่น้องจ๋า
เก็บ เก็บ
โอ้ย มันเปื่อย
ให้สองนางเก็บ เปื่อยละ
เนาะ โอ้ย หาแข็งอยู่ดอกมันได้อยู่
โอ้ย พอดีแซ่บ
ตอนที่นางฮ้องหั่นนะ คิดว่าสิหมู่แบบว่า
จนพูดอยู่เนาะ
ได้อยู่
ยังเน่าเลยเนาะ
หาเลาะแถวใกล้ๆนี่แหละ
บ้านก็บ่เห็นพี่น้อง โอ้ย
กำลังสิพอปน
พี่น้องกำลังสิเห็นเห็ดปวกในหันปัดฮ้องอีกแล้ว ก็เลยเล่นมาถิ่มเห็ดในหันอีก
ไปพี่น้องจ้า
ไป ไป ไป
พี่น้องในพุ่มก็ออก
นี่แหละพี่น้อง แถวนี่แหละ เลาะแถวใกล้ๆนี่แหละ หม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้อง ไป ลุ้นอีกพี่น้อง
โอ้ย นั่งเห็ดเพ้อเว้ย เห็นดอกหนึ่งละกา
โอ้ย ดอกใหญ่ลีลอ
เอามา มา เบิ่งแน่นี่ มาเบิ่งพี่น้อง
ขนาดเมื่อวานนี่ก็เข้าเลาะเนาะ ไผก็เลาะเนาะ ยังมีตอนเขาก็ออกมายังบาดเนาะ
สวยงามเด่นเป็นสง่านะจ๊ะ โอ้ย สามดอกก็พอตำแล้วเนาะ
แล้วเอาดอกนั้นมาดู
โอ้ย เนาะ มันสิมุ่น
ขาดแค่กระตุยนี่
มันนี่เนาะ
เอาสิแคบเอา
จ้า ไปจ้า
ไปจะหาต่อ พอมีแห้งเนาะ
พอได้โอ้ยแล้วเนาะ
ไป
ก็พอได้โอ้ยอยู่พี่น้อง
โอ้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 ยเด็กโอ้ย
โอ้ย โอ้ย ใหม่ดู
โอ้ ไม่ใช่ จุปุลูนะ จุปุลูนะ
โอ้
เด้อ โอ้
กำลังขึ้น
กำลังขึ้น
แต่มันยัง
มันเดียวบ่
หลักลายตามเลยจ้ะ หมูป่ามาพี่น้อง
พอมีแฮง
เนาะ พอมีแฮงย่างพี่น้องเอ้ย
พอมีแฮงอ่ะ
โอ้ บ่เสียเที่ยวมาหาเห็ดนี่แหละ เฮาก็บ่ได้ได้หลาย เฮามาเบิ่งร้านลาวซื่อๆ
ไป ไป หาอีก
มื้อ ไป มื้อ นี่นะพี่น้องเอ้ย ว่าย่างบ่ได้ก็พอบ่ได้เสียเที่ยวอยู่จ้า แคปเจอร์เด้อ เห็ดไข่สองดอกก็เต็มกะต่า
จ้า นี่พี่น้องเอ้ย ไป ได้ซ้ำนี้แหละจ้า พออยู่พอกิน
เบิ่งให้ยุงนะ
แต่พากันอ้วนเลยนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
ยุงหลายอีหลี
ป่าเลย
แดงเบิดมือ บ่ได้ใส่ถุงมือ แฮงค่ำแฮงยุงหลาย ไป ไปพี่น้อง ออก ออกมาแล้วพี่น้อง กำลังสิกลับ กลับบ้านใครบ้านมันล่ะพี่น้อง ที่นี่บ่ได้ ฟังใหม่มื้ออื่นพี่น้อง ว่าสิได้หาสิได้เข้าบ่ ว่าไผสิได้เนาะ
โอ้โห แม่ตาวมือ
ไป เจอกันอยู่เฮือนพุ่นล่ะพี่น้อง
ออกมาแล้วจ้าพี่น้อง มีแต่ผักกับกล้วยเท่านั้นแหละ
ได้ตามที่เห็น
ป่นจ้ะ ให้นางเอาเมือป่น แล้วแลงอยู่ แล้วแลงอยู่ เจอกันพุ่นละมื้ออื่น
มันค่อยแก่ มันค่อยอยากใส่
ว่าสิไปทางใดเนาะ
ไปหาก็มาแตกยาหมู
มาจ้ะพี่น้อง มาอัปเดตหมูให้เบิ่งอีก อีกวันพี่น้อง หาเห็ดได้หนึ่ง กลับมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้อง
ปีซะ เดี๋ยว
มาอัปเดตหมูให้ดูเนาะพี่น้อง
ฉีดยาให้ก่อน คือให้งานอีกแล้ว
โตขึ้นกว่าเดิมบ่พี่น้อง พี่น้องว่าใหญ่ขึ้นกว่าเก่าบ่ หรือว่ายังไง หรือว่ายังไง อะไรยังไงพี่น้อง ส่วนตัวนี้นอนแอ่งแม่งอยู่พี่น้อง คือซึมเศร้าแท้ ตัวนี้เลยไอนะ
เฮ้ย มันสิห้ามอะไรวะ ห้ามอันนี้เขามาตั้ง
หามเข้ามาทำไม จะนอนก็เอาหมูลงก็หามออกคือเก่า
บ่ พี่น้อง ห้ามออก
ฉีดยาคู่มื้อพี่น้อง ฉีดอยู่มื้อละเท่าใดเข็ม เดี๋ยวก็เป็นนู่น เดี๋ยวก็เป็นนี่ มีแต่แนวเป็น มีแต่แนวหาแต่ละมื้อเนาะ ซุมเจ้าก็ได้ ฉีดยาก็แหกปากว่าซั่น <laughs> พี่น้องเอ้ย รอแม่เพิ่นมาฉีดยาให้ก่อนพี่น้อง งัวก็บ่เป็นราคาพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็บ่เป็นราคา มาอีกแล้วพี่น้อง เป็นงูนมาอีกแล้วพุ้น มืดมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนนั่นสิมาอีกแล้ว ถื่นลงมาอีกบ่จักมื้อแลงพี่น้อง ส่วนลูกนางก็ยืนสบหลบอยู่พี่น้อง อยากกิน ถ่าอยู่นั่นนั่น แล่นนำก้นอยู่พี่น้อง ฮอดเวลาเพิ่นเลยเด้ 3-4 โมงว่าเคยเกือเพิ่นละ เห็นคนก็แล่นนำก้นคนอยู่พี่น้อง สองแม่นะก็พักอยู่พี่น้อง แม่ตัวนั้นก็จักสิออกจักตัวพี่น้อง ไข่นั่นบ่ว่าเป็น 30 หน่วยพุ้นพี่น้อง
เจ้าบ่ได้เอาไปล้างไว้
แล้วก็แม่นี่ เฮาสิเอาตัวนั้นมาล้างไว้อยู่พี่น้อง เพราะว่ามื้อที่ไปดำนาช่วยอาติ เฮาสิเอาไปใส่ดำนาอยู่ เฮาว่าสิฉีดหลายมื้อแล้วพี่น้อง ก็บ่ได้ฉีด นี่แหละสิล้างรถก็สิเอาไปฉีดเลย ใหญ่ละพี่น้อง ใหญ่ละนี่ เก้าโต 10 โต แม่นี่ใหญ่ แม่นี่ออกก่อนเด้พี่น้อง ออกก่อนแม่นู่น แม่นู่นยังน้อยอยู่ ปล่อยเป็นอิสระเลยพี่น้อง ยามมื้อแลงกะเพิ่นแล่นกินแมงไม้แถวเดิ่นนี่ เพราะเฮาบ่ได้ขัง มันก็เลยสิใหญ่ไวพี่น้อง ไอออกพอกออกพอกอยู่พี่น้อง
ไปดูดกินของเขา
มันไอพี่น้อง ยุงกัดเพิ่นพี่น้อง หลังแดงเบิด
เฮ้ย น้ำหมูน้ำหมานี่กับพี่น้องเอ้ย เป็นคุณหมออีกกันจ้า
ฉีดยาก่อนพี่น้อง
มาจับหมู
สองเข็มเบาๆ
เดี๋ยวฉันจับให้ เดี๋ยวมันตื่น เราจะทำท่า
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใส่ถุงมือก่อน บ่ใส่ถุงมือบ่ได้พี่น้อง เหม็น ติดมืออีหลีพี่น้อง เหม็นน่ะ เหม็นติดมงติดมืออีหลี
นี่แหละคือจ้า
กุ๊ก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  หลายเด้อพี่น้อง ไก่หลายหลาย อันนี้คือยังมาบ่เบิดเด้อพี่น้อง กุ๊ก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  เฮาเกือรวมกันละไก่น้อยมันสิบ่ได้กินพี่น้อง ไก่ตัวใหญ่มันเตะ กุ๊ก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  กุ๊ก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  บัดเฮาสิจับนะ จับบ่ได้กลางคืนนะพี่น้อง ว่ามันขึ้นนอนอยู่กอไผ่ มันนอนสูงแฮงพี่น้อง นี่กอไผ่กอนี่ มันนอนสูงแฮง เตะกันอยู่ เดี๋ยวไปเอาข้าวเปลือกมาหว่านให้กินนำพี่น้อง พวกนางบ่อิ่ม บ่พี่น้อง ดังไฟนึ่งข้าวก่อน ดังไฟนึ่งข้าวก่อน อ้าว คือบ่มีถ่าน ไม่มีถ่าน จะปิ้ง สิปิ้งเห็ดปวกพี่น้อง ปิ้งเห็ดปวกตำก่อน ถ่านกะเบิด จะติดไม่ติด สิพอกินอยู่บ่เด้พี่น้อง ข้าวน้อยเดียวนี่ บ่ได้มา ข้าวสิพอกินแลงอยู่บ่ ล้างถ้วยก่อนพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง ติดตามคลิปหน้ากันละกันพี่น้อง มื้อแลงเนาะ สิเฮ็ดป่น สิปิ้งเห็ดป่นมื้อแลงพี่น้อง ติดตามคลิปหน้ากันละกัน ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม มาเป็นช่องใหม่ช่องเก่าเนาะพี่น้อง ไปละพี่น้อง สวัสดีครับผม ล้างถ้วยก่อนพี่น้องเอ้ย